ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มา1คันนะครับเป็นรถขุดของ Komatsu PC28UU นะครับผมรุ่น1นะครับสวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมเดี๋ยววันนี้เราดู รถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับ ครับผมด้านในก็ยังเหลือหลายคันนะครับผม ประมาณ 20-30 คันนะครับผม แล้วก็ฝั่งในนี้ก็อยู่ประมาณ 40 กว่า 50 กว่าคันกันนะครับผม รวมๆว่า 70-80 คันนะครับครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มา1คันนะครับเป็นรถขุดของ Komatsu PC28UU นะครับผมรุ่น1นะครับแต่ว่าคันนี้น่าจะเป็นแท็กยางครับมีใบมีดดันนะครับบูมจะเป็นบูมสไลด์นะครับผมแล้วก็บุ้งกี่สวยๆแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของ Komatsu 3สูบนะครับเป็นเครื่องเหลืองนะครับผมหรือเป็นเครื่องไดเรกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมปั๊มจะเป็นปั๊มเฟืองอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 1,400 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNPTractor เรานะครับเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและ เสริมชิมเปลี่ยนบูชสลักให้เรียบร้อยแล้วแน่นทุกจุดแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 235,000 บาทเท่านั้นนะครับสภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับผมเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ระบบทำงานปกตินะครับเครื่องทำงาน smooth มากเลยนะครับ แรงดีเลยนะครับปั๊ม แรงดีเลยนะครับ ตัวนี้ ความพิเศษของมันคือ มันจะยกได้สูงนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ครับ ยกได้สูงมากเลยนะครับ ยกได้อีกนะครับผมแต่กลัวจะติดสายไฟนะครับ ปั๊มโอเคแรงโอเคนะครับ สวิงบูมโอเคนะครับผม พื้นที่แคบก็สามารถสวิงได้นะครับหมุนไปเลยครับ ครับผมสำหรับตัวนี้ครับสามารถขุดข้างกำแพงได้ด้วยนะครับผมพื้นที่แคบที่ติดกำแพงนะครับ เดินโอเคนะครับเดินปกติ เครื่องนิ่งมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้